บ้านชีวาดี บ้านหรูพูลวิลล่าที่ฟังก์ชันครบๆ ออกแบบด้วยสไตล์อังกฤษที่สวยงามแบบนี้ ราคาไม่ถึง 7 ล้านบาทนะครับ ท้ายคลิปมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆ ช่องเราด้วยนะ บ้านชีวาดีจะน่าสนใจยังไง จะอยู่ที่ไหน จะเหมาะกับใคร เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ ใครกำลังมองหาบ้านไม่ว่าจะซื้อเพื่ออยู่เองหรือซื้อเพื่อการลงทุน เชียงใหม่มีเรื่องเล่า มีบ้านสวยๆ มีบ้านดีๆมาแนะนำครับ บ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านชีวาดี อยู่โซนป่าแดดนะครับ เดี๋ยวนว่านให้ดูแผนที่ก่อนนะ อยู่ตรงโซนนี้เลยครับ บอกเลยว่าเดินทางเข้าออกง่ายมากๆครับ ใกล้ทั้งสนามบิน ใกล้ทั้งโซนช้อปปิ้งใช้ชีวิตสะดวกสุดๆครับ ไปเดินดูบ้านพร้อมๆกันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากหน้าบ้านนะครับ เราจะเห็นบ้านเป็นบ้านสไตล์อังกฤษ 3 ชั้น สร้างบนที่ดิน 48.9 ตารางวา ที่สำคัญด้านหลังติดคลองแม่ข่าด้วยนะครับ นี่หมดกังวลเรื่องใครมาสร้างอะไรบังวิวเราครับ เดินเข้ามาครับ จะเจอกับลานจอดรถกว้างมากครับทุกคน จอดได้ 3 คันครับ ที่สำคัญรองรับระบบชาร์จรถไฟฟ้าเรียบร้อยครับ พอเข้ามาด้านในก็จะเจอกับห้องอเนกประสงค์ครับ ตรงนี้สามารถจะทำเป็นออฟฟิศเล็กๆได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นห้องนอนผู้ใหญ่ห้องนอนรับแขกก็ไม่เลวครับ พอเดินตรงเข้ามาด้านใน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่นว่านชอบที่สุดครับ จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่เชื่อมโยงกับ Family Room ครับ พอเปิดประตูด้านหลังไปก็จะทะลุไปถึงสระว่ายน้ำครับ สระว่ายน้ำเป็นสระเกลือที่สำคัญมีจากุซซี่ด้วยนะครับนว่านเห็นนี่นว่านนึกถึงการใช้ชีวิตได้เลยครับ นั่งทำงานตรงนี้มองเห็นลูกๆว่ายน้ำตรงนั้น คุณปู่คุณย่านั่งโซฟาอ่านหนังสือ โอ้โห ต้องมีความสุขมากๆแน่เลยครับ ด้านล่างมีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำขนาดกำลังดีเลยครับ นี่แยกโซนเปียกโซนแห้งสามารถอาบน้ำด้วยนะ พอขึ้นมาชั้น 2 ครับ ตรงนี้สามารถจะทำเป็นห้องนอนได้ครับนะแต่ถ้าเป็นนาว่านะอาจจะทำเป็นห้องทำงานหรือไม่ก็เป็นห้องเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ เดินตรงเข้าไปอีกหน่อยครับ คราวนี้เป็นห้องนอนบ้างครับ ความพิเศษของห้องนอนตรงนี้ก็คือ สามารถจะมองทะลุไปถึงด้านล่างได้ด้วยครับ นอกจากจะมองเห็นคนข้างล่างแล้วยังมองเห็นแชนเดเลียขนาดใหญ่สวยงามที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วพอขึ้นมาชั้น 3 ครับ ตรงนี้จะมี 2 ห้องนอนนะ ให้ดูวิวจากห้องนอนใหญ่ดีกว่าครับนี่มองทะลุไปถึงวัดพระธาตุดอยคำวัดพระธาตุดอยสุเทพเลยครับ สามารถจะกราบสักการะได้เป็นมงคลกับคนที่อยู่อาศัยได้เลยครับพาเดินชมบ้านอย่างละเอียดไปแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงความประทับใจมั่งดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะว่านประทับใจฟังก์ชันการใช้งานของบ้านหลังนี้ครับ ยอมรับเลยว่าบ้านชีวาดีเป็นโครงการที่ออกแบบได้เข้าใจไลฟ์สไตล์และปัญหาของคนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างดีครับ ใช้พื้นที่คุ้มค่ามากๆ มีฟังก์ชันที่ถูกเชื่อมโยง space ทั้งแนวนอนทั้งแนวตั้งยกตัวอย่างเช่นการเชื่อมโยงห้องครัวเข้ากับห้องนั่งเล่น และเชื่อมโยงไปที่สระว่ายน้ำครับ หรือจะเป็นการสร้างช่องมองที่สามารถมองจากชั้น 2 ทะลุลงมาถึงด้านล่าง มีระบบฟอกอากาศ PM 2.5 หมุนเวียนภายในเดินท่อฝังในผนังเรียบร้อยครับ ความประทับใจต่อมานั้นก็คือคุณภาพของงานก่อสร้างของบ้านหลังนี้ครับ นอกจากจะออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้วบ้านหลังนี้ยังถูกสร้างมาอย่างปราณีตครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของโครงการเองเนี่ยเป็นวิศวกรครับ ก็เลยมีความเข้าใจในการก่อสร้างเป็นอย่างดี ประกอบกับการดูแลการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด ผลที่ได้ก็คือบ้านที่มีคุณภาพครับ ยกตัวอย่างสักหน่อยแล้วกันครับ เสาเข็มเขาใช้เสาเข็มลึก 8 เมตรครับ หมดปัญหาเรื่องบ้านทรุดหรือแตกร้าวเลยครับ จริงๆประเด็นความประทับใจตรงนี้อยากจะเชิญชวนทุกคนไปดูเองนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสเนี่ยรับรองจะเข้าใจในความประทับใจของนว่าเลยครับ อีกหนึ่งความประทับใจที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องของความคุ้มค่าครับ ความสวยงามทั้งหมด ฟังก์ชันทั้งหมด ราคา 6.9 ล้านครับ โอ้โหต้องบอกว่าคุ้มค่าสุดๆครับ ราคานี้แถมทั้ง built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง พร้อมเข้าอยู่เลยครับ จะซื้อไว้อยู่เอง หรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนก็คุ้มครับ เอามาทำเป็นบ้านเช่าเนี่ยทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ย คิดยังไงก็คุ้มครับ ที่สำคัญบ้านคุณภาพแบบนี้ใน location แบบนี้ เวลาผ่านไปมีแต่ราคาจะขึ้นแน่นอนครับ และหัวข้อสุดท้ายที่นายว่านจะมาแชร์กับทุกคนในวันนี้นั่นก็คือบ้านหลังนี้เหมาะกับใคร กลุ่มแรกครับ คนที่ต้องการหาบ้านสำหรับสร้างครอบครัวครับ ครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก 1-2 คนเนี่ยอยู่ได้สบายเลยครับ ฟังก์ชันครบครันมากๆที่สำคัญเป็นฟังก์ชันสำหรับใช้ชีวิตจริงๆในยุคปัจจุบันครับ ราคานี้ฟังก์ชันแบบนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ กลุ่มที่2ครับ อันเนี้ยเหมาะสำหรับการซื้อไว้ลงทุนครับถ้ากลัวบ้านช้ำเนี่ยเอามาทำเป็นระยะสั้นครับ Airbnb อะไรก็ว่ากันไป พอเวลาผ่านไปสักระยะเนี่ยราคาขึ้นค่อยขายรับรองครับกำไรงามแน่นอนครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนเชียงใหม่มีเรื่องเล่า เพียงแค่บอกว่าดูคลิปเชียงใหม่มีเรื่องเล่ามา รับไปเลยผ้าม่านทั้งหลังและเครื่องกรองน้ำสะอาดครับ รีบหน่อยนะครับ โปรนี้มีเวลาจำกัดที่สำคัญในโครงการเหลือบ้านแค่ 2 หลังเท่านั้นครับ ใครสนใจแวะไปดูได้ครับ หรืออยากจะให้นว่านพาไปดูเองก็ยินดีครับ รายละเอียดเพิ่มเติมในว่านจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ ความแข็งแรงคือจุดเริ่มต้นของความสวยงาม และบ้านงามๆบ้านดีๆ ฟังก์ชันโดนๆแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะครับ ใครสนใจรีบเลยครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ